ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ อยู่โรงเหล้าแสงจันทร์นวนครหลังจากที่กลับจากสมุยเป็นที่เรียบร้อยตามน้องวิทย์มาเลยค่ะ
เราก็มีอ่าเป็นโรงเหล้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นโรงเหล้าศรีนครินทร์นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ พี่เตาอาร์ต
อ่าต่อไปเป็นคิวของคุณเจนนี่ซีโฟนะครับผม sound check เด้อพี่น้องนี่ ครับผมพวกเราก็มาถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝากแม่แม่พี่พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี รู้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ ผมใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ผมเพียงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ผมราคาสุดคุ้มถูกมากเลยนะครับ ได้ชมโชว์ดีๆ โชว์ใหม่ๆ พร้อมเสิร์ฟให้กับอ่า เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ จิ้มลิงจิ้มลิงจิ้มลิง <laughs> จิ้มลิงด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแต่กี่ทุ่มวันนี้ สวัสดีครับพี่บุญสมวันนี้เที่ยงคืนนะครับผมเที่ยงคืนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีแม่เตียนะครับผมสวัสดีครับ ผมน้องอันนี้เสียงจากน้องวิทย์นะครับแดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับน้องวิทย์ไม่ค่อยได้ออกกล้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็อาจจะไม่มีใครจำได้ก็ได้เนาะ <laughs> ผม ทำไมได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอแล้วขอบคุณมากครับเห็นไหมแม่น่าแม่แม่มัมมัมน่ารักมากเลย เห็นไหมมีรอในกลุ่มแล้วนะครับ ใครที่ไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าลืมซื้อเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าหน้าค่ายเพจ โต มิวสิกเลยนะครับ ผมรอชมขอบคุณมากครับผม ครับมีบรรยากาศภายในร้านประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นโต๊ะจองเด้อพี่น้องนี่เห็นไหมโต๊ะเต็มบักคัก โอ้แสดงว่า เอฟ ซี รอพวกเรานะเนี่ย รอเจอกันกับพวกเราบอกเลยว่า พวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเจอกันเลยครับคืนนี้ จุกจุกจัดหนักจัดเต็มอิ่มอิ่มคุ้มคุ้มเลยครับ
กล้องใหญ่เด้อกล้องใหญ่เด้อวันนี้ ครับสวัสดีครับรอในกลุ่มอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับสวัสดีเต้าปิ๊ดสวัสดีครับพี่พากินีนะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคิวของเจนนี่นะครับผมเริ่มกี่ทุ่มวันนี้อ่าเวลาเที่ยงคืนนะครับผมวันนี้เที่ยงคืนจ้า สวัสดีจ้า ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวน้องวินพาไปดูชั้นบนนะครับอันนี้เป็นส่วนของชั้นล่างนะครับ ผู้จัดการนะครับผู้จัดการโบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เที่ยงคืนเด้อพี่น้อง สวัสดีชาวโตเกียวสวัสดีครับน้องวินขอเป็นตัวแทนของชาวโตเกียวมิว นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมา sound check กันนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับภายในร้านนี่ทางเข้าพี่น้องเบิ้งที่เห็นบ่ ที่จอดรถกว้างมากเห็นไหมครับ กว้างจริงๆจอดแปดร้อยเมตรจอดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโอ้สัญญาณไม่ค่อยดีเด้อพี่น้อง ให้อภัยกันหน่อยเด้อ
อ่าอยากฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกๆหรือว่าจะมาที่หน้างานก็ได้นะครับผมยังมีโต๊ะว่างอยู่นะพี่น้องวันนี้เป็นสคริปต์ใหม่เพลงใหม่โชว์ใหม่นะครับเต้นใหม่โชว์เปิดเต้นแบบจุกๆนะไม่อยากจะอวยบอกเลยมีอาจจะมีคนได้เห็นแล้วบ้างนะครับก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้รับชมโชว์ดีๆจากพวกเราครับ ใช่พวกเราจะพัฒนาแล้วก็อยากจะเสนอหรือว่าเสิร์ฟหาเรื่องราวทุกอย่างใหม่ๆนะครับ ให้กับหาแฟนคลับของหาค่ายโตเกียวมิวสิกได้ดูนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมีความหลากหลายในเรื่องของเพลงในเรื่องของท่าเต้นทุกอย่าง
ฝากพี่ๆแม่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับผมเด้อวันนี้นะครับผมรับชมนะครับคุณพี่ ทีมงานเป่าผู้ไทยนะครับเรามีเกสรับเชิญนะครับผมยี่สิบเก้าบาทนะครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ นี่นะครับผม วันนี้เจอกันที่นะครับผมโรงเหล้าแสงจันทร์นวนครนะครับผมร่วมทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับเด้อเพื่อให้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมรีบกดซื้อบัตรจองตั๋วที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกลองไปหาเลยครับผมซื้อตอนนี้โดนวางโมนะครับหรือทางไหน
เจอกันเวลา การวันนี้ จ้า
ไลฟ์สดโดย
ที่ครับ เออ
ไลฟ์สดโดยทีม
ไลฟ์สด
เปล่า
ไลฟ์สดพี่ไงนะครับผม
กล้องใหญ่หรือเปล่า
กล้องใหญ่
เปล่าภูไทย
นำทีมโดยพี่
นำทีมโดยพี่ตุ้นนะครับผม
ทุนวันนี้พวกเราขึ้นเวลาเที่ยงคืนนะครับผม
พระแฟนเพื่อนขึ้นนะครับผมถึงที่สอง
แมนครับไว้น้องวิเสิร์ตครับขอบคุณมากครับ
ให้ห้องเอาไปซื้อสมมักสมใจโลดสาวเอาให้คักคักให้มันสมความสุขเรื่องมีเจ้า สงสัยบ่สายจะลืมท้ายมอเตอร์ไซค์คันเก่า
ครับผมคุณครูเก่งขึ้นหลายหลายโอเคครับภายในร้านสั่งของกินได้ พร้อมเล่าตอนขากลับใครเป็นคนขับไป <laughs> ต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นเราต้องต้องตั้งต้องมีสติตลอดนะครับสมุยน้องวิทยามากขอบคุณมากครับคุณคณิษฐานะครับรออนุมัติรอรอเลยครับรอใจเย็นๆนะครับสุดยอดจ้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม อ่า อี พี ที่ยี่สิบสองนี้นะครับอ่าพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับซื้อบัตรได้ที่หน้าเพจค่ายโตเกียวมิวสิกราคาเดิมเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม อ่าต่อไปเป็นคิวของคุณเจนนี่ซีโฟนะครับผม sound check เด้อ เนาะ นี่ ครับผมพวกเราก็มาถึงแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ฝากแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ เอฟ ซี รู้ท่านนะครับช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับผมใน อี พี ที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมเพียงราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมราคาสุดคุ้มถูกมากเลยนะครับได้ชมโชว์ดีๆโชว์ใหม่ๆพร้อมเสิร์ฟให้กับอ่า เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับจิ้มลิงจิ้มลิงจิ้มลิง <laughs> จิ้มลิงด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่กี่ทุ่มวันนี้สวัสดีครับพี่บุญสมวันนี้เที่ยงคืนนะครับผมเที่ยงคืนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีแม่เตียนะครับผมสวัสดีครับผมน้องอันนี้เสียงจากน้องวิทย์นะครับแดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับน้องวิทย์ไม่ค่อยได้ออกกล้องเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะไม่มีใครจำได้ก็ได้เนาะ ผม ประมาณนี้ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับรอแล้วขอบคุณมากครับเห็นไหมแม่น่าแม่แม่มัมมัมน่ารักมากเลยเห็นไหมมีรอในกลุ่มแล้วนะครับใครที่ไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าลืมซื้อเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าหน้าค่ายเพจ โตเกียวมิวสิกเลยนะครับผมรอชมขอบคุณมากครับผม ครับมีบรรยากาศภายในร้านประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นโต๊ะจองเด้อพี่น้องนี่เห็นไหมโต๊ะเต็มบักคัก โอ้แสดงว่า เอฟ ซี รอพวกเรานะเนี่ยรอเจอกันนะพวกเราบอกเลยว่าพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเจอกันเลยครับคืนนี้จุกจุกจัดหนักจัดเต็มอิ่มอิ่มคุ้มๆเลยครับผม กล้องใหญ่เด้อกล้องใหญ่เด้อวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับรอในกลุ่มอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับสวัสดีเต้าฟิตสวัสดีครับพี่พากินีนะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคิวของเจนนี่นะครับผมเริ่มกี่ทุ่มวันนี้อ่าเวลาเที่ยงคืนนะครับผมวันนี้เที่ยงคืนจ้า สวัสดีจ้า น้องวิทย์ บ้านน้องน่ารักจังได้ครับผมขอบ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวน้องวิทย์พาไปดูชั้นบนนะครับอันนี้เป็นส่วนของชั้นล่างนะครับ ผู้จัดการนะครับผู้จัดการโบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เที่ยงคืนเด้อพี่น้อง สวัสดีชาวโตเกียวสวัสดีครับน้องวิทย์ขอเป็นตัวแทนของชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมา sound check กันนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับภายในร้านนี่ทางเข้าพี่น้องเบิ้งที่เห็นบ่ ที่จอดรถกว้างมากเห็นไหมครับ กว้างจริงๆจอดหนึ่งแปดร้อยเมตรจอดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโอ้สัญญาณไม่ค่อยดีเด้อพี่น้อง ให้อภัยกันหน่อยเด้อใช่ฝนตกครับผมฝนตกเด้อ แต่ว่าพวกเราก็สู้นะครับผมชาวโตเกียวมิวสิกนะครับ เห็นแล้วอุ่นใจมากนะครับผมว่าอ่า เอฟ ซี นะครับมาจองรอเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เต็มเลยใบเขียวขาวเต็มเลยนะครับผมบนโต๊ะนะครับ รีบเข้ามาซื้อเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมก็อ่า เดี๋ยวจะถึงเวลาน้องวิทย์ ลงไลน์แล้วแหละครับก็อ่าอยากฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกๆด้อมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของด้อมนั้นด้อมนี้หรือว่าของค่ายเพลงทุกคนเลยครับช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะครับผมอ่าในราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม หรือว่าจะมาที่หน้างานก็ได้นะครับ ผมยังมีโต๊ะว่างอยู่นะพี่น้องวันนี้เป็นสคริปต์ใหม่เพลงใหม่โชว์ใหม่นะครับเต้นใหม่โชว์เปิดเต้นแบบจุกๆนะ ไม่อยากจะอวยบอกเลย
ถูกถูก
มีอาจจะมีคนได้เห็นแล้วบ้างนะครับ ก็อยากจะให้
ถูกเช็คทดสอบ
เอฟ ซี ได้ได้ได้รับชมโชว์ดีๆจากพวกเราครับ ใช่พวกเราจะพัฒนาแล้วก็อยากจะเสนอหรือว่าเสิร์ฟหาเรื่องราวทุกอย่างใหม่ๆนะครับ ให้กับหาแฟนคลับของหาค่ายโตเกียวมิวสิกได้ดูนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะมีความหลากหลาย ในเรื่องของเพลงในเรื่องของท่าเต้นทุกอย่าง
ฝากพี่พี่แม่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับผมเด้อวันนี้นะครับผมรับชมนะครับพี่
ใช่ครับ
ทีมงานเก่าผู้ไทยนะครับเรามีเกสรับเชิญนะครับผมพี่ใบปอธียานะครับผมเพื่อนเมซี่นะครับผมราชินี
ใช่ครับ
จะมีรถแม่
ทีมงานเนื้อแห่นะครับผมราคาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ
เราไม่ได้พวกเราเองนะแม่
กี่โมงวันนี้เที่ยงคืนครับพี่วันนี้เที่ยงคืนจ้า
เออขอบคุณ